สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพบกับรายการ UNO แห่งมิตรภาพนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวกันก่อนเลย
สวัสดีครับโอมี่นะครับ
สวัสดีค่ะ ใบเตยค่ะ
สวัสดีครับเวมนะครับ
สวัสดีค่ะเนยนะคะ
มาจากห้องหกทับสามนะคะ
วันนี้เราจะมาเล่น UNO No Mercy ครับ Let's go
การ์ด action การ์ดกลับด้านเมื่อเล่นทิศทางของการเล่นจะย้อนกลับ ข้ามการ์ดเมื่อเล่นแล้วผู้เล่นคนถัดไป ในลำดับปัจจุบันจะแพ้ turn ของตน จั่วไพ่สี่ใบ เมื่อเล่นแล้วผู้เล่นคนต่อไปจะต้องจั่วไพ่สี่ใบ และแพ้ turn ของตน ดึงไพ่สองใบ ผู้เล่นคนถัดไป ในลำดับปัจจุบันจะต้องจั่วไพ่สองใบ และแพ้ turn ของตน การสลับไพ่เจ็ดใบ เมื่อคุณเล่นไพ่เจ็ดใบที่มีสีใด ๆ ก็ตาม คุณจะต้องสลับไพ่ของคุณกับผู้เล่นผู้อื่น ที่คุณเลือก จากนั้นเล่นต่อตามลำดับ การ์ดส่งไพ่ศูนย์ เมื่อคุณเล่นไพ่ศูนย์สีใด ๆ ก็ตาม ผู้เล่นทุกคนจะต้องส่งไพ่ของตนให้กับผู้เล่นคนถัดไป ในทิศทางการเล่นปัจจุบัน ทิ้งการ์ดทั้งหมด ทิ้งไพ่ในมือของคุณทั้งหมด ที่ตรงกับสีของไพ่ทิ้งทั้งหมด วางไพ่ส่วนเกินไว้ใต้ไพ่ทิ้งทั้งหมด การ์ดข้ามทุกคน ข้ามผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมด และเล่นอีกครั้ง Wild card Wild draw การ์ดสิบใบ ผู้เล่นคนต่อไปจะต้องจั่วไพ่สิบใบ และแพ้ turn ของตน การ์ด Wild draw หก ผู้เล่นคนต่อไปจะต้องจั่วไพ่หกใบและแพ้ turn ของตน Wild reverse draw การ์ดสี่ใบพลิกทิศทางการเล่นผู้เล่นคนต่อไปในทิศทางใหม่ จะต้องจั่วไพ่สี่ใบและแพ้ turn ของตน ไพ่รูเล็ตสีป่า ผู้เล่นคนต่อไปเลือกสีหลังจากนั้น พวกเขาต้องเปิดไพ่ทีละใบจากกองจั่วจนกว่าจะได้ไพ่สีนั้น
อ่ะทุกคนเราจะมาเปิดไพ่ตรงกลางก่อน อ๋อยังไม่ได้นะคะยังไม่ได้นะคะ อ่ะมาทุกคนดูไพ่ในมือของตัวเองนะคะ
โอ้ my god
โอวาโอวา
เป็นยังไง
มานะคะ
การดีครับ
มา
หาผู้เล่นคนแรก
วาสน้อย ออก ออก อือหือ
คนแรก
สากลจริงๆ มา วาสน้อย ออก อ้าว นี่งั้นก็เรียงไปอย่างนี้เลยนะคะ
อืมครับ
ก็จบเลยนะคะ
ทุกคน เริ่มจากพี่เนยก่อนเลยค่ะ
รู้สึกอันตรายยังไงไม่รู้แถวนี้ ไม่ต้องเล่น
อื
โอ
ม ขอบ้คุณนะคะ
เปิดมาตอนแรกก็อันนี้เลยนะ
ขอบคุณมากๆเลย
อื้อหือ
จั่วแล้วนะใบแรก
ไม่มี ไม่เอาไม่มี
เนย
มาตาเนย
ไม่มีไปต่อเลย
โอเค ให้ตัวอีกรอบหนึ่ง
เปิดกับบอลอยู่อ่ะโอเค
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
ไม่รู้เล่นบ้างเถอะ
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
มา
พี่คะพี่จะเล่นบวกแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยย้อนกลับด้วย
แล้วโดน
โดนใบเตย
สี่ห้าหกเรามาจั่วหกใบเลยนะคะ
สีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ
สีอะไร
สีอะไรโอมบอกมา
เอาสีเขียว
ขอบคุณนะ เราก็จะโยงมาหาตัวเองนะคะ แล้วก็จะลงอันนี้ ลงสีเขียวให้หมดนะคะ
โอ้โห
นี่ คุณค่ะ คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ
หรือว่าใครอยากได้แบบแจ็คพอตใหญ่ๆไหมคะ
เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว
เดี๋ยว คนนี้จะจัดให้
นะพี่เนยจะจัดให้นะคะ ลงค่ะ อืม นิ่มๆ มานิ่มๆ
เอาไง
เอาแล้ว อือหื
โอ้โห
โอ้โหสิบโดนใครวะ
อ
โอ้โห
อืม อันนี้คือเขาลงปิดแล้วนะคะทุกคน
อูโน่
ไม่มี หนึ่ง สอง สี่
อูโน่แล้วนะคะ
ห้าหก เจ็ด
โอมโดนระเบิดลง
เก้า สิบ สิบใบ
สิบใบ เรามาดูกันว่าเขาจะมี react ไงกับไพ่ในมือของเขานะคะ
เราให้เวลาเขาจัดการไพ่ของเขาหน่อยนะคะ
จัดจัดการตัวเองหน่อย โอ้เขาชื่นใจนะคะ
ชื่นใจ
ชื่นใจมาก
เฮ้ยมีเยอะๆจะได้เล่นนาน
ขอบคุณนะ ทีหลังไม่ต้อง
ตอนนี้ลองให้พี่โอมนับหน่อยค่ะว่าไพ่ในมือตัวเองมีทั้งหมดกี่ใบแล้ว
มีทั้งหมดสิบห้าใบครับผม
อ๋อสิบห้าใบยังไม่แพ้นะคะ
อีกสิบ
อ่ะ นิ่มๆเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเรานะคะ ไปค่ะ
นี่ครับผม
อ๋อ
เหมือนมีคนอันตรายอยู่ในข้างๆ
คุณมีเซนส์เหรอ
ขออนุญาตนะ
ๆ อันนี้อันตรายจริงอ่ะ
ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยเอาเอาแล้วไม่บวกต่อเหรอ
ไม่อยากได้เลยนะคะ
เขาไม่
เขาไม่มี
เขาไม่มีแน่ๆ
สีอะไรสีอะไร
เอาสีเหลือง อ่านี่เห็นไหมรู้เลยว่ามี เฮ้ย ต้องสลับกับกูนะเนี่ย
<laughs>
ร้องไห้เลย
ไม่
เอ้
ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าทัก
ยร้องไห้ทันไหม มา
โห
งั้นตาใครเนี่ย
เพราะว่าไม่มี
อ่ะให้เอ้ยไม่ได้
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ เป็นสีเหลือง
ตายแล้วสิ
โอมให้ฉันเถอะ อันนี้คือไพ่ที่ต้องสลับกันทั้งวงนะคะทุกคน มาเรียงวนไปทางนี้ค่ะ คุณโอมให้คุณเนยนะคะ
มาเอาการ์ดคุณ
ยอมรับชะตากรรมค่ะ ขอบคุณมาก เราได้อันเดิมกลับมาแล้วค่ะทุก
อันนี้ให้
มันมีตัวซีเขียดอะ
คน ฉันรู้แหละว่ามี
โอ้โหใบเตยการ์ดอะไรเนี่ย
แล้วโอมเป็นคนลงอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปตาเนยค่ะ
เครียดเลยว่ะ
พี่เนยบอกเครียดนะคะ
แล้วมันก็วนอีกรอบ
แล้วมันก็วนอีกรอบนึงนะคะ มา อุ้ยสนุกละทีเนี้ย
โอ้โหแล้วการ์ดเต็มมืออะ
โอ้โหไอยอันนี้เล่นง่าย
อาตาเธอแล้ว
อย่าเถอะอย่าลงสลับอีกเลยไม่เอาละ
อะไร อย่ามา อ่ะโอเค
ใคร
ตาคุณโอมค่ะ อืมนิ่มๆแต่ได้ใจนะ
จั่วเถอะครับ
ไม่มีนะคะ
จั่วเถอะครับ
ไม่มีก็จั่วนะ อะไรอะไรคนนี้ลุกลี้ลุกลน
ก็วนมา
แสดงว่าย้อน
เอา
หาตัวเอง
กลับมา
วนกลับมาหาตัว
นะคะ
หาตัวเองนะคะ
เอง
แล้วก็อันนี้
แล้วก็ลงสีแดงให้หมดมือนะคะ โอ้โหเขา
อุ้ย
แต่ว่าสีแดงเขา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 มีเต็มมือนะพี่
หมดจริง
หรือว่า
เขามีเต็มมือ
ต้องลงสีแดงทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่ให้หมดมือเลย โอ้โห
บวกสี่
ได้บวกสี่นะคะ
อุ้ยโดนใครนี่
บวกเวฟไง
บวกเวฟเวฟอย่า จะลงไม่ลง
ลองอยู่ คุณไม่มีสีแดง
รู้ได้ไง
ลงอันนี้ได้ไหม
เพราะเขาลงสีแดงของเขาไง
ลงอันนี้ก่อนได้ไหม
อันนี้คือให้โอมจับจนกว่าจะได้สีที่ตัวเองอยากได้
แล้วก็วิน
เอาสีอะไรสีน้ำเงินเลยไหม
สีน้ำเงินใช่ค่ะ
สีน้ำเงินเลยค่ะ
ชนะแล้วนะคะ
ชนะแล้วนะคะรอดตัวไป
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อีกห้าใบเขาก็จะแพ้แล้ว
สิบห้า
อุ้ย
สิบห้า
อย่าแกล้งเขาเลย
สิบห้าบวกสิบ สิบห้า อีกสิบใบไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้เหรอ จบจบเกม
สิบสามไอ้สิบสามหายไปไหนหมด สี่ หมด ยี่สิบห้า
หมดสิทธิ์แล้ว
ตุ่ม
หมดสิทธิ์เล่นแล้วนะคะถ้าไพ่
หมดสิทธิ์แล้วล่ะโอมแพ้ค่ะในตานี
ถ้าไพ่ครบยี่สิบห้าใบในมือก็เป็นผู้แพ้ไปนะคะ
้ เป็นผู้แพ้ไปเลย
คนแพ้โดนอะไรครับ คุณเตย
คนแพ้นะคะจะมีบทลงโทษสุด secret ค่ะ
จี๊ดจ๊าดมากเลยนะ
คือ น้ำมะนาวนะคะครึ่งป๊อกก็พอค่ะเพราะว่าเราเก็บ secret ไว้ตอนท้ายเราไปดูน้ำมะนาวกันเลย พร้อมยัง
สู้ๆนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา สามสองหนึ่ง
อือหืออร่อย
อืมร่อยอย่างงู
<laughs> มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เรียกว่าอร่อยจริงนะคะ เปรี้ยวปะ
เดี๋ยว
เปรี้ยวแต่ไม่บอกอารมณ์นะคะอันนี้เก็บหน่อยนะคะ โอเคทุกคนสำหรับรอบที่สองนะคะเราจะสลับที่นั่งกันจะได้วนง่ายๆนะคะทุกคน ไป เอา
เอาแล้วคนนี้นั่งตรงไหนล่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
อันเนยเนยแถบมาทางนี้เนยแถบมาทางนี้ พร้อมแล้วค่ะทุกคนคะ อ่ารู้สึกแปลกตาไปมากเลยโหแปลกตามากๆเลย
เปลี่ยนที่หน้ารู้สึกว่าดวงอาจจะดีขึ้นนะคะ
ดูอาจจะดีขึ้นแน่ๆนะคะมาเรามาแจกไพ่กันเลยดีกว่า อ่ะทุกคนให้ทุกคนเลือกกองกันหนึ่งสองสาม
เอาสิ
ตรงนี้เลย
อย่า ตกไปแล้ว
ทุกคนเป็นอะไรกัน
อย่านะคะอย่า
โอเคค่ะเราจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ตรงกลางอีกแล้วนะคะ
อืม ดีเลย
อ่ะ
เหมือนตานี้เหมือนจะได้ล้างแค้น
หูย
จะหาผู้เล่นใหม่หรือว่าจะเอาคนที่ชนะ
เอาเอาโอวาใหม่ไหมอ่ะโอวาใหม่เอาวาสน้อยออก วาสน้อยออก ฉันเองค่ะทุกคนสองคนนี้ปังฉุบกันหรือว่าไง
มา
เออ
นี่นะคะคนที่สอง
มาคนแรกเริ่มเลยตึ้ง
ด้านรถแบน
<laughs> นั่นนั่น ขอโทษนะเนย อืม
ว้าว
อืมเปิดศึกกันเหรอ
กี่ใบวะนั่น
สี่ เฮ้ยแปดเลยเหรอ
แปด
แต่
แปดใบค่ะพี่เวฟ
ทุกคนช่างโหดร้าย
หรือว่าที่นั่งตรงนี้อาจจะไม่ดีนะคะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เอาอีกไหม เอาอีกไหม
ลงค่ะลง
อุ้ย
อุ้ย
นั่น
เวฟ
แล้วเวฟโดน
อย่าอย่าไม่เอาแล้วนะบวกพ่อเถอะ
เวฟ
ขอโทษนะ sorry
ว้า
คนนี้ครับ
ว มึงมีไหม
การ์ดผมวน
แต่มีเออ
วายไม่โดน
ไง
อ๋อวนวน
มีวนด้วย
วาย สิบสิบสี่ละสิบห้าสิบหก ใช่ไหม
อ่า
สิบหกใบค่ะพี่เนย
สิบหกใบเลยนะคะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้มีสิบเก้าใบอยู่
เหมือนเหมือนได้ล้างแค้น
ได้รังแค้น
เหมือนเหมือนได้ล้างแค้น
เขาชนะคนแรก
เออ
แปด
เหมือนได้ล้างแค้นเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม มาวันนี้เราจะเหยียบคุณเอง
สิบสี่ สิบห้าสิบหก
อ่าอืม react หน้าพี่เนยนะคะ
อืม โอ
พี่เนยช้อบพี่เนยชอบ
เรารอเขา
พี่เนยลงเร็วๆพี่เนย
จัดการ์ดก่อน
เอาสีอะไรอ่ะ
เอาสีอะไร
สีแดงแล้วกัน
อ่าสีแดงแล้วกัน
โอ้สีแดง
คุณคิดผิดแล้ว
อือฮึ
คุณคิดผิดแล้ว
นี้ลงไปก่อนนะคะนี้วนมาหาตัวเองทั้งหมดเลย
โอ้โห นะคะ
นี่ค่ะ ไปต่อได้
อ่าไปต่อได้ อ่ะ อืมพี่เนยพี่
อืม
มีคนเปิดประเด็นแล้ว
เนย อือหือ
อื้อหือ
นิดหน่อยนิดหน่อย
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> พี่บอกสิบเป็นใครน่ะ
เรื่องนี้ปิดด้วย
ตึง
อ้าว
ด้วย
อุณวินค่ะ บทลงโทษก็เป็นแบบเหมือนเดิมนะคะจะเป็นน้ำมะนาว นะคะ
พี่จะเล่นกับผมเหรอ
นั่น นั่น ตอนนี้อุ้ย อุ้ยเขาปิดแล้วค่ะ
มันปิดอีกแล้วนะคะ
เขาปิดแล้วเป็นหกสิบแปดใบค่ะ
<laughs> กี่ใบแล้ว
ผู้เล่นไม่เก่งคณิตนะคะ
อันนี้มีสิบสิบสามบวกสิบแปดเป็นเท่าไหร่
แล้วผู้เล่นที่ไม่เก่งคณิตคิดนะคะ
โอ้ไม่นะคะแพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ
สิบแปดบวกสิบสามใช่ไหม
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
เกือบจะเป็นสามสิบอยู่แล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ไปสามสิบเอ็ดไปนะคะ
ว้ายพี่เนยเป็นคนแพ้ในตานี้นะคะ
แพ้แล้ว
ขอเบิกน้ำมะนาวหน่อยค่ะพี่เนยชอบกินเปรี้ยวค่ะ
บอยบอยครับบอย
อุ๊ย
อุ้ย
เพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันมา พี่เนยพร้อม
นี่นะคะ
แค่นี้ไหวชิว
อืมสดชื่นมากเลยนะคะ
พี่เนยเป็นพรีเซนเตอร์
สดชื่นมาก
ทำไมเสียงตัดอ่ะ
พี่เนยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
สดชื่นมากเลยนะคะแค่นี้ธรรมดามาก
เขาบอกธรรมดานะคะทุกคนหน้าตานะคะสดชื่นจริงเชียวมาทุกคน
แล้วหน้าเขาออกเนี่ย
เรามาเริ่มกันรอบ รอบที่สามรอบสุดท้ายของเรา
สัมภาษณ์ไหม
ไปดูกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นเรียงตอนนี้มีผู้ชายนั่งตรงกลางนะคะซึ่งสวยงามจริงๆมาทุกคนเราจะมาแจกไพ่กันเลยแต่รอบนี้นะคะว่าเราจะเล่นกันแบบว่าแทรก สมมติว่าเรามีเลขสองนะคะ เราก็สามารถลงเลขสองได้เลยนะคะแบบแทรกถ้าเกิดคนนี้แทรกนะคะคนต่อไปก็คือคนที่ถัดไปทางนี้นะคะ สามสองหนึ่ง
อย่านะคะ
มา
โอเคค่ะ
โอ้
อื
my god
ม มาโดนเล่นแน่
โอ้โหของดี
มาเอาโอโอน้อยออกกันโอน้อยออกโอน้อยออก โอน้อยออก
เริ่มคนแรก
คนแรกอีกแล้ว
ฉัน
แล้ว
นะคะ
อีกแล้วค่ะอ่ะฝั่ง ฝั่งสุดเป็นยังไงดี
ตอบกับโอมไหม
อีกรอบ
อันนี้เป่ากันเหรอ
ใช่
มา
ก็
วนไปอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
วนไปอย่างนี้
รอบสองไม่เคยแพ้
มา
ตานี้ขอให้เตยแพ้
เริ่มเลย ไม่แพ้ตึง
อุ้ย
ขอสีสีแดงแล้วกันทุกคนสีแดง
สีแดงนะคะสีแดง ไม่มีอีกแล้วนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ต่ออันนี้ต่อ
อ่ะอันนี้อุ้ยใช่
เจอแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทำไมตาแรกเราไม่เจออย่างนี้
ตอนนี้มีกี่ใบแล้วคะ
ตอนนี้อู้
ตอนนี้พี่เนยมีกี่ใบแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปด สิบสองใบนะคะ
อ๋อสิบสองใบอยู่อ่ะพี่เนยลงไหม
ลง เป็นอย่างนี้นะคะ
อือ
ก็แลกให้กับเพื่อนๆนะ
อืม
สลับกันทั้งวง
สองรอบนะคะ
สองรอบมาสลับไปทางนี้ อื
ทำไมต้องเป็น
ก็อื
ม
ฉัน
ม
<laughs>
นี่ก็ได้
ตาคนนี้ค่ะตาเวฟค่ะ
ใจเย็นนะคะทำอะไรก็
นั่น
เก้า
ใจเย็น
ใจเย็นนะคะ <gasps> เอาสีอะไรดี
สีอะไรสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินเดี๋ยวดูเลย บึ้ง อ่ะได้แล้ว
อุ๊ย
โอ้ยได้
นี่เห็นไหม
โอ้โห
ไวจัง
ทำไมได้เร็วจัง
นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่
นี่วนมาที่ตัวเองแล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็ UNO
โอ้โหบวกสิบ
อุ้ยแล้วก็ วนมาที่ตัวเองใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ก็โดนตัวเองนะ
ไม่
ก็โดนตัวเองนะ
โดนตัวเองเหรอ
โดน
ใช่เพราะมันวนกลับมาที่ตัวเอง
โดนตัวเอง
ลงการผิด ลงการผิด
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะว้าย
บวกตัวเองสิบใบนะคะ มา
มาในระหว่างนี้
นี่ค่ะ ไป
อุ้ย
มา
ขอสีเหลืองนะคะ
สีอะไร
เขาลังเลว่า ลงสีแดงให้หมดมือค่ะ
ไปไหนอ่ะ
นั่น นั่น อ้าวบล็อกโอมาหาที่ นี่ค่ะ เรายังบวกเนยยังไม่พอนะ
มีคนเปิด
อันนี้เพื่อนรับใช่ไหม
ใช่
นี่อ่ะ
นี่
อุ้ย
จบ
อะไร
ย้อนกลับ
โดนเนยอะดิโอ้ยยา
อะไรน่ะ
ยา
ไม่มี
ยา
อีกแปดใบนะคะ สิบห้าใบนะคะตอนนี้
อ๋อสิบห้าใบยังไม่แพ้ค่ะตา
เอาสีอะไรหรอ
เอาสีอะไร คุณเวฟ
ขอดีๆล่ะดีๆเลยดีๆ
สีน้ำเงินแล้ว
เอาสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงิน
โอ้ย thank you
เขา thank you ด้วยอ่ะ
อุ้ย ไปแล้วนะคะ
โอ้เขาเขาขำใส่ฉันนะ
ไปต่อค่ะ
อุ้ยตาฉันไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
วนๆมาทางนี้แล้วเนี่ย
เอาไปไหนแล้ว
ไพ่ซ่อนแอบ ไพ่ซ่อน อุ้ยโดนมาอีกแล้ว
เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าถ้าอีกช็อตนึงน่าจะไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาลังเลอยู่
นี่ทำดีๆหน่อย
อุ้ย
ลงนะ
อืม
นี่
ตาพี่เวฟค่ะ นั่น
ฉันอีกแล้วเหรอ
หาจังหวะแทรกอยู่ครับ
ใส่ไม่ได้เลยอะ
ทำไมเราแทรกไม่ได้เลย
สีนี้เลยนะคะเพราะว่าเราคิดว่าน่าจะอยู่กับเราหมด
สอง
อย่าไปเหิมกับคน
สาม สี่
มีการเยอะ
ห้า
นี่นะคะหมดนี่อาจจะเล่นพวกคุณทั้งหมดโต๊ะที่ได้เลยนะ
หกเจ็ด แปด ยังไม่แพ้หรอก
สีอะไรอ่ะ
อันนี้คืออันนี้คือสีอะไรคุณเนย
สีเหรอสีสีเขียวแล้วกัน
อุ้ยสีเขียว
ไม่ไม่ นี่
อุ้ย
ไม่เอาหรอกสีเขียวอะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็วนอีกรอบ
จะดูกันวะเนี่ย
นั่น
เอ้า
นั่น
โดน
นั่น
เวฟโดน
ลูกหลง
โดนแปดใบค่ะพี่เวฟ
แปดใบชิวๆนะคะอย่าเพิ่งจากกันไปไหนเลยเล่นด้วยกันนานๆนี่เลย
ยังไม่
เรามีแผนอยู่ในใจแล้ว
ใบเตย
ยาพอพอ
โดนฉันเหรอ
ใช่
พอแล้วอืมพอไหม
สี่ห้าหก
อืม
หกใบพี่เนยเบาๆ
เออ
หกใบอีกแล้วนะคะตอนนี้ในมือใช่ไหม
หกใบ
นี่
ต่อไปตาใครนะ
อันนี้นะคะเอาสีแดงนะคะ
ตาคุณนี่คะพี่เวฟ
สีแดง
อย่างงค่ะอย่างง
สี่เลยนะ
นั่น
รู้เราจะทำอะไรนะรู้ละรู้ละจะทำอะไร
ทำไมรอบนี้นานกว่าตาอื่น
มา
มันไม่
โอ้
มา
เราลืมไปว่าเราเล่นแทรกนะคะ
นั่น
วนมาที่ฉัน
เดี๋ยวเจอกัน
อ่ะ
อ่ะแทรกนะคะ
แทรก
แทรก
ตาเนยอะดิ
อ่ะแทรก
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
ขอแทรกขอแทรก
แทรก อุ้ยโอมวน
สลับสามครั้ง
สามค่ะ
ไปค่ะสลับสามครั้ง
ได้ค่ะ
อันนี้สลับที่ใครเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ตก
ขอบคุณค่ะ
กิฟอันนี้ของใคร
คนที่แทรกคนสุดท้ายก็คือ
โอมี่
โอมใช่ไหม
ครับ
คนต่อไปของโอมก็คือ
เวฟ
เวฟเวฟลงค่ะ ขอบคุณนะนักเรียนที่ตอบตอบครูเสมอมา
ต่อค่ะ
โอ้ย
ตูม
ระเบิดลงระเบิดลง
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
มาถึงก็เอาเลย
สี
ขอลงปิดด้วยได้ไหมอะ
ได
ลงปิด้นะ
สีอะไร
สีเขียวแล้วกัน
โอเค
เอาลงดิ ลงดิ
โอ้ยสีเขียว
อุ๊ย ไม่นะ
ลงดิลงดิ
มันเยอะเกินนะคะ
แน่จริงก็ลงดิ
ไม่ได้ละไม่ได้
อันนี้ตาเนยใช่ไหม
ใช่
อ่ะเนยก่อน อ่ะเนยก่อน
นี่
โอ้โห
อ่ะนี่
การ์ดเต็ม
อ่ะอ่ะอ่ะตาฉัน ตาฉัน
เนยอาจจะรอดนะคะ
อันนี้เป็นการที่ลงสีเขียวให้หมดมือนะคะ เราก็จะลงสีเขียวไป นี่สีเขียว
การ์ดมันรกจังวะ
นะคะ
การ์ดโคตรรก
สีเขียวหมดแล้วค่ะ อ่ะต่อไปตาโอมค่ะ
อ้าว
อ่า
สีเหลือง
กี่ใบแล้ววะอันนี้
yellow มะม่วง
อย่าวนอีกเลยนะไม่เอาละไอเนี้ยไม่อยากได้
อย่าไปกลัวเวฟ เรายังไม่เคยแพ้
ถึงยี่สิบห้ายังเนาะ
นี่กี่ใบวะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอยู่นะคะ
นะคะ
yellow
วันนี้ขอโค้ดก่อน
ขอค้นก่อนนะคะ
ขอคนก่อน
อย่าอย่าค้นตัวค่ะ อย่าค้นตัว
อยากให้เวลาพี่เขาหน่อยนะคะพี่เขาไม่ไหวแล้ว
ให้เวลาพี่เขาหน่อยนะคะ พี่เขาอยากชนะมากนะตา
เฮ้ย
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
เวฟลงดีๆค่ะลูก
อ่ะ
อ่ะ
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้ว
นี่นะคะเสิร์ฟเบาๆไม่มีอะไรเล่นแล้วเพราะน่าจะอยู่กับเพื่อนแล้ว
เสิร์ฟเบาๆเบาๆเลยเบาๆ
โอมโดนบล็อก
อมดม
อ่าตา
อ่าแทรกนะ
บอสต่อไป
อุ้ยแทรก
อ้าว
อุ้ยมีแทรกด้วยโดนใครวะ
ก็ไป อ้าว ไป
โดนเว้น
โดนเวฟไง
อย่าพึ่งดิ
เขาแทรก
อ่ะก็โดนบล็อกอีกแล้วนะคะ
วางดีๆลูก
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
เดินเตย แล้วก็โดนเรา
ไม่ใช่บล็อกบล็อกอันนี้
อีกรอบหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่ง
ก็บล็อกโอบแล้วก็
อ้าว
อ่าโอเคก็ตา
ไปหาตัวเอง
ตาอืม
ตาตา
แล้วก็
อืม
มันเองเลย
เล่นเองเลยนะคะตอนนี้
อืม เล่นคนเดียว
คนอื่นไม่ต้องเล่น
เอ๊ะเอาอะไรอีกดี
สีเหลืองไง
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็บล็อกอีก
อ่ะอืมอืม
อ่ะพี่คะกลับ
<laughs> ไปไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน
มาก่อนพี่คะเล่นก่อนเล่นก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ล้างขอบคุณนะ อืมนึกว่าจะเล่นคนเดียว
อืมเราโดนบล็อกแล้วนะคะ
ให้ให้โอกาส
โดน
เอาอันนี้ละกัน สีเขียวละกัน อ่ะ สีเขียว
สีเขียว <laughs> ไม่มี
เออนึกว่าได้เลย ตกใจนะ
อย่านะคะ พี่
มีครับ
อ่า ลงเลยค่ะอ้าว
เอาลงเลย
บล็อกวีเป็นไง เป็นไง เป็นไง
อูโน่แล้วนะคะ เหลือใบสุดท้าย อย่าเล่นเลยนะ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย
ลงให้
ลงได้เลย เท่าไหร่อ่ะ สิบหกใบนะคะสิบหกใบ
เอาเอาสี
ไอ้ขอบวกสิบหกใบก่อน
อ่ะ ขอ ขอบวกสิบหกใบก่อน
จะหมด
เอาสีน้ำเงิน
อ่ะ เสียเงินนะ บวกสิบหกใบก่อน
อันนี้เลย
นี่นะ
สีเขียวหมดมือนะคะ แล้วเราก็อื้อหือไปแล้ว
หมายถึงวนไปทางนู้นเหรอ
ขอแทรกได้ไหมแทรก
เอาไอโอม
วนไปทางนี่เหรอ
แทรกเวฟ
ไอโอม
ไอโอมแทรกแล้ว
ลงสีเหลืองให้หมกมือเอา
ไม่มี หมดแล้วหมดแล้ว คือหมดแล้ว
คือหมดแล้ว
ตอนตอนนี้ใช่ไหม
ตา ตาโอมปะ ห้าโมงค่ะ ห้าโมงอืม
อ่ะ
ว้าว
นั่นโดนที่เวฟ
นะคะเขาก็ชอบเล่นบวกกันมากอืมเขาก็
เฮ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงอะไร
ใจเย็น โอ้อย่าลงการ์ดผิดเหมือนฉันนะ
<laughs>
วนหาตัวเองจะไม่ตลก
อ่ะมันก็วนหาตัวเองไง
อ้าว ก็เนี่ยวนหาตัวเองแล้วเนี่ย
เออมันก็วนหาตัวเองสองรอบด้วย
สองรอบด้วย
ก็บอกแปด
ไอเวฟโดนนะเนี่ย
เอาลงผิดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่นะ อ๋อ
ลงปิดได้ไง
ไม่
ก็วนหาตัวเองอะครับ
ก็วนหาตัวเองไง
อ้าวอีกรอบ
นี่นะคะคนผู้เล่นต่อไปที่
แทรกครับผม
ใครคิดว่าแทรกไวนะคะ
อุ้ย แทรกแล้วเหรอ
เกมโคตรนาน
โคตรนาน
นี่นี่นี่ขอแทรกด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตา ตาเวฟอีกรอบนึง ตาเวฟอีกรอบนึง
เอาเว็บเอาเว็บเร็วเร็ว
เวฟเร็ว
เว็บเว็บเร็ว
เร็วเร็ว
เวฟทำเวลาเวฟ
หนึ่งสองสาม
เวฟทำเวลาเวฟ
อย่าพึ่งสิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะคะ
บอกสองใคร
บวกสองนู่น
เว็บ
เป็นสี่แล้ว
ใจเย็นเถอะ
ฮะ เป็นแปดแล้วค่ะ
การ์ดดี
นะไพ่ซ่อนแอบ
การ์ดดีการ์ดดีการ์ดดีอยู่
การดดีให้โอกาสลง
อ่ะ
โอ้
ไม่ดีเลยอ่ะ
บวกสิบ
อ่ะ สิบสี่แล้ว
กลับไปหาโอม
กลับหาโอมไหมเนี่ยโอมโอมไหวไหม
กลับมาหาเราเหรอ
สิบสี่ใบแล้ว
เฮ้ย
สิบ
สิบ
เฮ้ย
แปดใบแล้ว
แปด
นี่
เวฟ
เฮ้ย เวฟแพ้
เอา
เฮ้ยนี่นะคะผู้แพ้ของเรา
อะไรต่อวะ
ของตกหรือเปล่านี่นะคะผู้แพ้
ทุกคนสนใจกูก่อน
เอ้
ขอน้ำมะนาวหน่อยค่ะ
หมดแก้วครับหมดแก้ว
เขาชอบพูดนะคะ ว่าให้อยากอยากให้เตยแพ้นะคะ
อุ้ยอุ้ยมือลื่นมือลื่น
โอ้
โหเสียแก้ว
โอ๊ ย
เกือบเต็มแก้ว
ว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะก็ต้องจัดเต็มหน่อย
อันนี้มือลื่นนะคะ
นี่จงใจไหมเนี่ย
ล้นนิดนึง
ไม่ได้จงไม่ได้ใจ
นี่นะคะเรารักเขามากๆเลย
อะไร เป็นเพื่อนกันมานานนะคะ
เราเป็นเพื่อนกัน
กินเลยกินเลย
กินเลย กินเลย
กิน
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 หมด
เลย
เลย
หมดหมดเลยนะคะ
ไม่การจีบด้วย
ทีเดียวหมดนะทีเดียวหมดนะ
ใส่ยาวะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ตาย
โอ้เขากินกันกี่คนแล้วเนี่ย
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้
ไม่เอา
เดี๋ยวจะเอาหมดแก้ว
นับให้หน่อย
กินเลยกินเลยสามสองหนึ่ง
กินเลย สองหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
อื
อืม
มหวานใช่ไหมคะ
อืม หวานจริง
อร่อยมาก
อ่ะแล้วแต่เราให้พี่เวฟพูดปิดคลิปกันค่ะมาพี่เวฟขอกำลังใจหน่อย
อร่อยมาก
เท่านึง
พี่เวฟลึกซึ้งนะคะพูดไม่ออกนะพี่เวฟเขาซึ้ง
เขาน่าจะภูมิใจนะคะที่เขาได้ดื่มแก้วสุดท้ายนี้
ภูมิใจ
เร็วเร็ว
เวฟพูดไหว
พี่เวฟพูดจบ
เร็วเก็บอาการเก็บ
ไหม
คลิปให้หน่อยค่ะ
อาการ
เท่านึง พูดไงดีวะ
เวฟพูดไหวไหมถ้าพูดไหวเดี๋ยวเราจะพูดแทนให้
อ่ะ
เอาไหม
พี่เวฟ
เอาไหมคะเดี๋ยวจะพูดแทนให้หรือว่าจะพูดเองเลย
โอเคก็จบไปแล้วกับ การเล่น UNO No Mercy ครับผม
ค่ะ
นะคะเขาน่าจะ
ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานติดลิงก์ TikTok ไว้ข้างล่างนะ
ปล่อยพี่เขาไปเถอะค่ะพี่เขาไม่ไหวแล้วนะคะ
แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube อันนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆลงเรื่อยๆนะคะคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ไม่มีอะไรนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เวฟเขาไปเข้าน้ำก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วผู้ชนะก็เป็นเราเองค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะเย้
ขอบคุณครับ